สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเรา เริ่มต้นข่าวแรกกันนะครับ Leicester City เปิดศึกเวสต์บอมแย่งเมตแลนด์ไนท์ดาวรุ่งใหม่ของอาร์เซนอลจากการรายงานล่าสุดของเดอะมิเรอร์นะครับที่กล่าวว่าสุนัขจิ้งจอกสีน้ำเงินกำลังเตรียมให้ความสนใจในการคว้าตัวแข้งดาวรุ่งวัย 23 ปีรายนี้กับอาร์เซนอล ทีมชาติอังกฤษหมดความหวังที่อาร์เซนอลจะปล่อยตัวเขาก่อนที่จะย้ายทีมในวันจันทร์นี้ดังนั้นเขาจึงมีโอกาสที่จะลงเล่นในยูโร 2021 อีกทั้งยังมีนิวคาสเซิลและก็มีเซาแธมป์ตันนะครับที่สนใจในการคว้าแข้งรายนี้ไปเสริมทัพเลสเตอร์พร้อมเสนอการย้ายทีมทั้งแบบยืมตัวและก็แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนเซาแธมป์ตันนะครับก็เช่นเดียวกันพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวของเขาเช่นเดียวกันแล้วก็มีความเป็นไปได้ในที่สุดนะครับในฐานะของฟูลแบ็กในขณะที่เมตแลนด์ไนท์เองเนี่ยยังต้องการความมั่นคงจากตำแหน่งกองกลาง เมตแลนด์ไนท์เหลือสัญญาอีก2ปีกับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลปฏิเสธข้อเสนอราคา 20 ล้านปอนด์จากวูฟถ้าอาร์เซนอลปล่อยให้สัญญาหมดไปในช่วงฤดูร้อนนะครับพวกเขาก็มีความเสี่ยงที่ค่าตัวของนักเตะรายนี้จะลดลงและแทนที่จะปล่อยตัวออกจากสโมสรทั้งที่ราคายังสูงอยู่ณเวลานี้เมตแลนด์ไนท์ยืนยันว่าเขาจะอยู่จนถึงช่วงฤดูร้อนเขาทุ่มเทให้กับอาร์เซนอลอย่างมากและอยากจะย้ายออกจากทีมหากไม่รับโอกาสในการลงการแข่งขันโดยเขามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในฤดูที่แล้วนะครับของอาร์เซนอลรวมถึงเกมเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศแต่ในฤดูกาลนี้นะครับเขาได้รับโอกาสที่จำกัดทำให้เขากังวลกับตำแหน่งของเขาทำให้มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยต้องตัดสินใจใหม่ภายใน 24 ชั่วโมงอย่างไรก็ตามนะครับเมตแลนด์ไนท์เนี่ยต้องการให้สโมสรพิจารณาถึงความเหมาะสมของเขาด้วยครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารในเช้านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ